ครับผมวันนี้เราอยู่ที่
พืชไร่พืชสวนต่างๆนะครับจะได้
เวทีระเบียบวาทศิลป์ครับจากที่เราไปหลายงานครับวันนี้เราก็มาทำองศาตู้ใหม่ครับองศาเนี้ยเราแก้
งานเกษตรก็มาฝากไว้นำกันสำหรับปุ๋ยเต็มสูตรตราโอเวอร์แพนไทย ซึ่งตอนนี้มีแคมเปญพี่น้องนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่
ครั้งที่สามแล้วนะครับผมเพื่อจะตอบโจทย์สำหรับหน้างานครับ ทำไมถึงแก้ครับ
ใส่กันเป็นประจำอยู่แล้ว
ฟังเสียงตอนนี้ครับผมครับ
ในกระสอบปุ๋ยเราจะบอกพี่น้องบ้านเฮา
เนี่ยกดลงมางี้ครับหน้าตอบโจทย์เอฟซีหลายท่านครับสำหรับสายเต้นสายเมาครับผมครับ
นะครับอาการระคายเคืองผิวต่างๆจากขั้นค่ายเข่ามัน นะครับขั้นค่ายเข่านะครับเข่าบ้านเข่าซองมาแล้วนะครับอาบน้ำชำระร่างกายก็ฝากไว้ครับสำหรับสบู่สมุนไพรก้อนกลมจากที่สำคัญเห็นในผิวเนียนผิวขาวผิวเด้งบ่คันค่าย
ต้องเข้าใจครับในการใช้งานบนเวทีเนี่ยเราต้อง เอาใจทุกเพศ ทุกแนวทุกวัยครับมีทั้ง คนหนุ่มคนแก่ครับอายุ ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบครับต้องฟังได้ทุกเพศทุกวัยที่ผมออกแบบมาชุดนี้ครับผมครับ
เอาฝากพี่น้องไว้น้ำกันแล้วกันเด้อสามสูตรด้วยกันนะครับสูตรส้มมะละกอหรือว่าจะเป็นสูตรสมุนไพรจากอิงออน
เพราะว่าแต่ละคนแต่ละสไตล์ก็ชอบไม่เหมือนกันครับผมครับ มาครับหลังจากที่ทำ องศาตัวใหม่เราพาไปชมหน้าเวทีครับว่าเราเพิ่มอะไรบ้างครับผมครับ
ตอนนี้แพ็กเกจพิเศษสามก้อนหนึ่งร้อยบาทเอาไปทดลองใส่กันน้ำอีกพร้อมแถมพัดวี่ให้พี่น้องน้ำอีกพร้อมโลโก้ของอิงออนโดยตรง
โอ้โห อันนี้แค่เสียงไม้นะครับผมครับผมบอกเลยถ้า
นะครับพี่น้องไปสอบถามก็ได้หนึ่งร้อยบาทแบงค์แดงแบงค์เดียวปกติแล้วนะครับหนึ่งก้อนสี่สิบห้าบาท
ดนตรีขึ้นครบเนี่ยผมบอกเลยจุดนี้ครับ หนักแน่นอนครับผมเพราะว่าตอนแรกที่เราไม่ทำเลยอย่างนี้เพราะว่า
นะครับแต่ว่าร้านค้าทั่วไปกันแล้วแต่ราคาแต่ละร้านก็ทอกันนะครับแต่ว่าวันนี้หน้างานราคาพิเศษก้อนหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันได้บูธสินค้าที่ด้านหลัง
เรากลัวตรงนี้ หูดับเอาง่ายครับทีนี้ แล้วก็ดึงลงมาอย่างนี้ครับผมบอกเลยว่าตรงนี้หนักแน่นอนครับ
หรือว่าจะเอาแพ็กเกจเจ็ดก้อนสองร้อยบาทก็ได้
แล้วก็เราเพิ่มตรงนี้ครับผม นี่ครับ
นะครับอันนี้ราคาพิเศษอีหลีเอาหอมจริงนะครับฝากไว้กับผลิตภัณฑ์สบู่ก้อนกลมสบู่สมุนไพรอิงออน
แล้วนี่ชุดหน้าเวทีครับแต่ก่อนชุดหน้านี้
สวยจริงอิงออนทั้งสามสูตรสามแบบนะครับ
อยู่ประมาณนี้ครับผมครับนี่ประมาณนี้ แล้วก็ต่อขา
พร้อมด้วยผลิตภัณฑ์นะครับกลูต้าเน็กจากดรกังนำ
ยกขึ้นมาครับเพื่อให้ส่งไกลมากขึ้นครับ
ผิวขาวกระจ่างใสนวลเนียนแบบธรรมชาติ
เพราะว่าอะไรครับสังเกตดูตู้เสียงกลางซ้ายขวาครับนี่ครับเห็นไหมครับซ้ายขวา
นะครับอันนี้ก็ฝากตอนพี่น้องไว้พร้อม
มันไกลกับจุดนี้ครับผมครับทำให้เสียงมันตกหล่นตรงนี้เยอะพอสมควร
นะสำหรับพี่น้องที่มักเรื่องของสุขภาพผิว
แล้วก็เพิ่ม
รักผิวนะครับรักในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักควบคุมอาหาร
front fill ขึ้นมาอีกสี่ใบครับผมครับเพื่อเพิ่มความดังตรงนี้ขึ้นครับผมครับ
อันนี้ช่วยเติมนะครับเป็นวิตามินซอยเติมอาหารผิวและที่สำคัญพี่น้องนะครับกับผลิตภัณฑ์ของกลูต้าเน็กจากดรกังนัมคลินิกเพชรนะครับพี่น้องสามารถหาซื้อทั่วไป
ดูการเอียงตู้ครับจากแต่ก่อน เราลงนี้แค่สองใบตอนนี้ เราลงตรงนี้สี่ใบครับบอกเลยว่าเสียงเนี่ยสุดจัดจริงๆสำหรับหน้าตู้สำหรับใครที่ชอบฟังหน้าตู้ครับผมครับ
นี่จะน้องนะครับพร้อมกับผลิตภัณฑ์นะครับฝากพี่น้องไว้นำ
พร้อมด้วยชุดมอนิเตอร์ครับเนี่ย
นะฮะโอ้จะเป็นทางของ ซี ซีครีมจากระเบียบวิงไล
ตอนนี้ก็เริ่มเป็นเอกซาวกลืนมาเรื่อยกลืนมานะครับผม
เสกผิวใสในพริบตาอันนี้ผลิตภัณฑ์ครีมจากระเบียบวาทศิลป์ปีนี้สิบบวกบวกบวกนะครับซอยในเรื่องของการป้องกันแสงแดดแสงยูวีนะครับหรือว่าแสงยังมีความรุนแรง
ชุด fill ข้าง fill หน้าก็เพิ่มเอกซาวเรื่อยครับตรงนี้ครับผมครับทีนี้ก็รอฟังเสียงกลางดูครับ ว่าจะเป็นยังไงสำหรับงานนี้สำหรับเราแก้ไขมาครับผมก็หลายท่านครับสามารถติชมได้ครับผมติชมปั๊บ
นะครับที่ในผิวพรรณของเขาหมองคล้ำได้นี้ใช้ทาป้องกันได้เลยสำหรับซี
นี่แหละเราก็จะมาทำเพื่อเอฟ ซีทุกท่าน ได้ถูกใจทุกเพศทุกวัยร้อยเปอร์เซ็นต์
ซีครีมนะจากระเบียบวิงไล
แน่นอนสำหรับเอกซาวครับผม
ส่งมอบคืนความสุขให้แฟนๆทั่วถิ่นไทย ขอบพระคุณทุกแรงใจจากพี่น้องแฟนๆในการต้อนรับคอนเสิร์ต หกสิบเอ็ด ปี ระเบียบวาทศิลป์ Grand Opening Show